เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ครับก็กราบสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นตัวของ Bijan นะครับที่เซิร์ฟ beta นะก็จะเป็นเซิร์ฟที่มีการปรับใหม่ในเรื่องของ map นะครับในตอนนี้ ซึ่งบอกเลยว่าบางคนก็อาจจะกังวลอยู่ว่ารูปแบบการฟาร์มนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ แน่นอนว่าอาจจะมีการปรับพื้นที่นะครับเคลื่อนย้ายเล็กน้อยนะครับให้รูปแบบ map เนี่ยไปตรงกับ HOK ผมขับ ulti ไปให้ดู ปึ๊บ เอา <laughs> โค้งยากจัด โอ้โหหายากงงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลนมังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขับ ulti กับ Bijan ดูว่ามันจะยากสักแค่ไหน ไปเลยไหม ชิบ ตาย ตรงนี้กว้างอยู่นะ ไว้เช็คมังกร เช็ค dark เปิด ulti เลยนะครับ แม็ก แล้วพุ่งใส่อะไรเนี่ย เฮเลน โอ้โห ลดการฟื้นฟูซะด้วย เอ้า ไม่เข้านะครับ damage บางพื้นที่ก็อาจจะง่ายต่อ Bijan แต่ว่าบางพื้นที่ Bijan ไปไม่ได้เลยก็มี <laughs> เพราะว่ามันแคบเกินเนาะ ถ้าจะผ่านเนี่ยคือมันต้องเซียนแล้วก็แบบลอดช่องจริงๆนะครับ ถึงจะผ่านไปได้ แต่ว่าตรงนี้ เข้าอีกแล้วครับเชน ไป ลองผ่านดูมันจะได้ไหม ปึ๊บเห็นไหมยากจัด อันนี้อาจจะปิงด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ คือผมไปฝึกมาก็ทำได้ คือมันไม่ปิง มาครับ จะได้อันติแล้ว เดี๋ยวมาลองขี่ให้ดู รอซ้าย ผ่านนะ แล้วก็ชน ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง เซียนแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ยก ฟิกมาทำไมอ่ะ เห็นไหม ชิ มีฮิวเลือดฮิวเลือดหน่อย โอ้โห โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ก็แคบ <laughs> ต้องไปด้านขวา โอเค แรงจัดสาย damage น่าจะจบแล้ว ประมาณนี้สำหรับ Bijan นะครับ ไม่รู้ว่าจะปรับมาหรือเปล่า แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เนาะ อาจจะยังไม่เป็น 5.0 ซึ่งตัว map ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนพื้นที่เล็กน้อยให้เข้ากับ map ของ HOK นะครับ ใครที่เคยเล่นมาอาจจะชินก็ได้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูล
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย